สบายดีสาวใหญ่
ทักทาย
จ้า
ทักทายสบายดีมากกระจุกกระเป๋าเลยเห็นนั่นเห็นลุงใหญ่
จ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออ
วันนี้ก็มีทางงานบุญอยู่บ้านน้องลุงใหญ่
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะสาวใหญ่เพิ่นเข้ามาเยี่ยมยามหรือว่าเข้ามาทำบุญร่วมกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาเนาะบ้านโคกบ่เคยเข้ามาแต่โดนเลยได้แต่มาอยู่แต่ตัว้สาวๆก็เลยมาพ่อลุงใหญ่แหละก็เลยทำบุญกับลุงใหญ่นะ
โอ เจ้า โดยป้าเฮาสิขึ้นไปหาดวงตาเพิ่นก่อนเนาะ
200 ไปหลวงตาเพิ่นเนาะ
โดย
โดยแบบไปทำบุญนำกัน
ไปพี่น้องไปเพราะว่านั่นนี่ก็มีงานบุญอยู่บ้านของลุงใหญ่เนาะ เฮาสิ ไปทำบุญพี่น้องเอ้ย โอ้ดวงตาอยู่เทิง เนาะ เจ้า
อ้าวทักทายสบายดี
เจ้า
อู้เอ้ยใหญ่คนงามกลับมาสบาย
เจ้าสบายดีสดใสโดย
พอดี ทักพอดีแวะมาแล้วกันเลย แวะมาทำบุญเนี่ยเพราะคนใจบุญเนาะ
มาทำบุญบ้านเฮาพี่น้องเนาะสาวใหญ่เนาะ
จ้าแล้วก็มาทำบุญเพิ่นนำ บ้านเพิ่นนี่เด้
ก็คือสิได้ฮู้ได้ทราบ FC เพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะวันนี้เพิ่นไป สายบุญเลยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามีคนทักมาว่าสาวใหญ่
<laughs> โดย
Channel เนาะ
เฮาก็คือสิได้ร่วมงานกับเพิ่นพี่น้องเนาะ
ก็ดีใจนำเนาะ
พาสาวใหญ่ไปขึ้นไปทำบุญโดย
ขึ้นนี่บ่
พาสาวใหญ่ขึ้นไปทำบุญก่อนพี่น้องเอ้ยขึ้นไปหาดวงตาเลยเนาะ ขึ้นไปกุดดวงตาก่อนพี่น้องเอ้ย ญาติบาทคำพาสาวใหญ่ขึ้นมาทำบุญก่อนมา ทำบุญกองข้าว
นมัสการ
เออจะเริ่มพ่อลูกหลานกูดีแน่
โดย คนนี้เห็นอยู่ที่นี่บ่
อ้าวเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสนี่เด้
ขาน้อยเห็นตลอดค่ะไม่ได้พูดจักว่าเพิ่นอยู่ที่นี่
เออ
นี่ขาน้อยแวะมาทำบุญนะนี่
เออเออเออเอา
เป็นคันเนาะหยัง
ตัดก่อน
เพิ่นก็ไปตลอดเลย
เพิ่นไปมาหาสู่ที่ว่าเป็นเวียกเป็นงานก็ออกไปบ้านสาวใหญ่ตลอดนั่นแหละ
เพราะว่ามีมดมีอันมงคลมามนต์นะเพิ่นไปตลอดแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่วัดในนี่แหละ
แม่นแม่นนะ แม่นส่วนใหญ่เพิ่นก็สิออกไปพูดหลายนะแต่ว่าคนมาแต่งแก้บูชาบ่หรือว่าเป็นสูตรรดน้ำ
โดย
หรือว่าเป็นงานบุญงานหยัง
อ๋อ
ส่วนหลายเพิ่นก็จะไป
โดยโดย โอ้เพิ่นอยู่ในนี่บ่
เพิ่นเป็น โดยเพิ่นเป็นเจ้าอาวาส
โดย
อยู่วัดบ้านลุงใหญ่แหละ
สาธุ ขาน้อยค่ะมีฮู้จักเอ็ดแต่
เออ ขันกับงามขึ้นได้ขันจะแปล
โอ้ยงามแล้วนะ
<laughs>
นี่มาขึ้นเลยเนาะหยังเนาะโอ้ยขาน้อยยอมโฮโฮกันเลย
เออเออขัน
นางใหญ่เนี่ยค่ะ
ชื่อวันไหน
นางใหญ่บ้านพีนค่ะเด้เนี่ย
แม่ออกใหญ่บ้านเพ่น
โดยไม่ออกใหญ่บ้านพีนค่ะเด้ ตัวอันเพิ่นก็ไปอยู่มื้อนั้นน่ะ
เลย
ไปอันซื้อรถน้ำในเหือนค่ะเด้
อ่า <laughs>
แต่ว่ามีฮู้ว่าเพิ่นอยู่วัดอันนี้
อ๋อ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นเจ้าอาวาส
พี่เหนือบอก
โดยบ้านที่เหนือนี่
พี่เหนือเจ้า
ไปกะกราบเพิ่นตลอดถ้ามีฮู้ว่าเพิ่นอยู่ในนี้เด้
200 บาทเนาะ
<laughs> โดย
โดย
ต่อ 1 2 3 4เราจะไปสาธุทานดังที่เราโทรมาที่มาอุปมุขนาท่านของตัว สาธุมาปัจจัยเนาะ
สาธุ
อาทิตย์หนึ่งก็มีออกค่าสี่ทำในครอบครัวบริจาคข้าวสอบ 23 กิโล
สาธุ ลูกหลานมีใจใช้ชะตามาขออนุโมทนา ประกอบส่วนสร้างพุทธศาสนาตั้งแต่นี้ต่อไป
ปัจจัย 10,000 กีบ
ขอให้คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้าปกป้องครอบครัวไม่ออกเด้อ
ไม่ได้ออกทุท้องพร้อมด้วยครอบครัวบริจาคครอบครัว
อายุดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้มีแต่อายุวันโนสุขังพลังจา
18 กิโล หากสามทำในปัจจัย 10,000 กีบ
สาธุสาธุสาธุ
ต่อมามีออกใบบุญจันทร์พร้อมด้วยครอบครัวโมทนา
ให้ได้บุญนำหลายๆ
โดย
ท่านครอบครัว
มาทำบุญร่วมกัน
มีอยู่ 18 กิโล หากสามปัจจัย 20,000 กี
ขอบใจลุงใหญ่ขอบใจหลายๆ
บ
โดย
วันนี้ก็ได้ทำบุญนำแล้วเนาะให้อยู่ดีมีแห้ง
ต่อมาก็ออกน้ำเลี้ยงพร้อมด้วยครอบครัว
<laughs> ได้มาเฮ็ดบุญนำบ้านลุงใหญ่บุญกองข้าวพี่น้องกันเนาะ
โดย
โมทนาท่านครอบครัว34 กิโลปัจจัย
ขอบใจขอบใจ
โดย
แบ่งมาในหนึ่งก็จะได้กลับแล้ว
10,000 กีบ
เจ้าไป
ต่อมาพอบ้านจันทรา
เสด็จลงไปไปลงไปทั้งเลินวัดพุ่นเนาะ
ลงไปเดินวัด
พร้อมด้วย
สาวใหญ่เนาะ
ก่อนวะ
ครอบครัวโมทนาท่านครอบครัว
เจ้าเจ้าเจ้า
หลอกกันจะหน่อยเนาะกับลุงใหญ่จะหน่อย
โดยโดย
36 กิโล
ไป
เพราะว่าบ่ได้เห็นกันแต่โดนเลย
หากทำปัจจัย
<laughs> บ่ได้คอยว่าหาบ่ได้คอยไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
9,000 กีบ 9,000 กีบพ่อบ้านคำการ ช่วยชีวิตยาพร้อมด้วยครอบครัวโมทนาท่านครอบครัว มีอยู่31 กิโลปัจจัย10,000 กีบต่อมามีออกบุญแก้ว บุญแก้วเนาะ พ่อมาพ่อมาท่านครอบครัว30 กิโล
ผู้จักแบบนี้ก็
ปัจจัย 9,000 กีบ
พอได้มากราบเพิ่นเนาะเพราะว่า
ต่อมาพอเกี่ยวสี
บ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นอยู่นี่บ่
บ่ได้ฮู้
อ๋อ
พร้อมด้วยครอบครัวโมทนาท่านครอบครัว
เพราะว่า ทางใหญ่ทางก็ใหญ่มาอยู่สวรรค์นี่แหละใหญ่มาอยู่บ้านนี่แหละมาแต่สวรรค์แล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่น
35 กิโลปัจจัย 9,000 ก
เห็นี
ไป
บ 9,000 กีบต่อมา
แต่เขามาม่วนเอาไปแหละ
โดยส่วนใหญ่เลาะไปพุ่น
เพื่อออกเครื่องดาว
ได้เลาะฮ
พร้อมด้วยครอบครัวโมทนาท่าน
อบวัดเฮาแล้วบ่เลาะเบิ่งแล้วบ่
ยังเด้
ครอบครัว
พาเลาะทางใดทาง
22 กิโล
เด้อ
นี้ก่อนบ่
ไปทางนั้นก่อนเนาะ
ปัจจัย
เพราะว่า
20,000 กีบต่อมาอีกก็พอออกหวาน
วัดบ้านเพิ่นนี่ใหญ่เลยเนาะ
ก
ตาตะวัน็ หวานถัน
สมชื่อบ้านนี่ดอก
พร้อมครอบครัวโมทนาท่านครอบครัว
สมชื่อบ้านนี่ดอกแค่ดอกบ้าน
23 กิโล ปัจจัย
จ้าจ้า
10,000 กีบต่อมาก็พอออกกองนวล
เลาะก่อนพี่น้องเนาะ
พร้อมด้วยครอบครัวโมทนาท่านครอบครัว
นี่บ่
ซิมมันนี่นะ
32 กิโลเงิน5,000 กีบต่อมาอีกก็ออก
อันนี้ซิมบ่
โดย
พลวัตต่างคน
โอ้สุพอเพิ่นนั่นเนาะ
อันนี้เฮือนลุงใหญ่
พร้อมด้วยครอบครัวโมทนาท่านครอบครัว 17
ให้เฮือนลุงใหญ่
นี่
กิโลเงิน10,000 กีบต่อมาพอออกเยอะ
<laughs> เป๊ะกับวัดเลย
ทองของครอบครัว
ว้าวโชคดีเลยเราได้เห็นเฮือนลุงใหญ่
โมทนาท่านเขา 91 กิโล ปัจจัย 9,000 กีบต่อมา
ไปหามาเวก็ได้
ที่นี่บ่แวะ
พ่อขวน
นี่เฮือนลุงใหญ่เลย
มาแวะ
เขา
เดี๋ยว ไปวัดเลย
พ่อธนาคารครอบครัว
วัดก็ใหญ่อยู่นี่พี่น้องเบิ่ง
19 กิโล
โดยโดย
เงิน
คือวัด
ป้าผู้วัดเพิ่นใหญ่แฮงอะไรพี่
7,000 กีบ 7,000 กีบ
โดย
เบิ่งไหม
ต่อไปให้ได้แท้จะได้ให้ดีมีแห้งเด้อคุณเจ้าเด้อความ
เบิ่งไหมพี่น้อง วัดลุงใหญ่เนาะ
วัดบ้าน
ใหญ่
เจ็บอยากจะได้ความ
ลุงใหญ่
อีหลี
ไก่อยากโม
จ้า
แต่ว่าอันนี้เฮือนลุงใหญ่
มี ทุกบ่ลบเจ็บบ่ล้มให้มี
แม่นเฮือนลุงใหญ่แปะกับวัด
อายุวันโนสุขขัง
อันนี้รถลุงใหญ่วะ
บ่แล้ว <laughs> รถเขา
พลังให้ยื นเด้อ
ลุงใหญ่เขามีรถเด้มีแต่รถจักร
เบิ่งก่อนเบิ่งมาแวะเฮือน
โดย เข้าไป แม่ เยี่ยมยามถามข้าวกันพี่น้องเลยเนาะ
จ้า
ลูกสาวเจ้า ลูกสาวผู้น้อยสบายดีเพิ่นลูก
โดยสบายดีลูก สวยๆเด้อ
จ้าไปใช่ลูก
ไป
เบิ่งรถเด้อลูกเด้อ
อ๋อนี่เฮือนลุงใหญ่เนาะ
โดย ไอ้แม่เจ้าเพื่อนเพิ่นก็อยู่ในอยู่ว่าแต่ว่า
แต่ว่า มันจะห่างกันประมาณหนึ่งเนาะวัดมันบ่ได้ติดเนาะลุงใหญ่
โดย
อาเนาะก็นี่ก็ ขอกล่าวคำว่า แต่ละปีก็บ่ได้โปรดป้าละเลยเนาะ
สิมาอยู่ว่ามื้อแลงนี่นะ
เพิ่นไปกับหน้าพุ่นเนาะ
แต่สั้นในมื้อนี้
เฮือนกับนาเด้นาลุงใหญ่ก็ลงไปดีเลย
ก็เป็นมื้อ เดือนสามออกใหม่สามค่ำเนาะ
เปะนาเลย
ดีดีดี
เวลาที่เข้าไป
มันก็
นั่งนั่ง
นี้เขาทราบเป็นของพวกเขานี้
แบบว่าได้ลุงใหญ่บ่เป็นหยัง
สามีได้
นั่งนะ
ดีใจเด้เนาะได้เห็นวันนี้ค่ะ
ทุกบุญท่านประเสริฐเมื่อ
แต่เมื่อว่างๆ
<laughs>
บุญเปิดประตูเล่า
ก็ไปเด้อ
จ้าจ้าจ้าดีมก
เนาะ
ว่างๆก็
สั้น
ดีใจคือกัน
ไปเด้อเพราะว่าบ่เห็นบ่ได้เข้ากล้อง
ถ้าว่า
เพราะว่าบ่ได้
แต่ตอนนั้นเนาะ
ผู้ใดเนาะ
อันไปหาสาวเพิ่นแต่หึงเนี่ยเนาะ
อยู่บ้านในเรือนเนาะ
มื้อนี้ก็เพิ่นมาเยี่ยมยามถามข่าว
ก็จะให้
ฮอดเฮือนลุงใหญ่เลยมื้อนี้ดีมกดีใจ
แวะมาได้มีเขาว่ามีบุญกองเข่าเนาะ
มาเมาแต่เช้าเรื่องเขานั่นเนาะ
อ๋
มีบุญกองเข่า
อันนี้ก็อยู่
อ
แล้วก็แวะมา
ไทยทางคณะ
มาทำบุญ
ทำบุญ
กรรมการ
เลย
แวะมาทำบุญแล้วก็
การเรียก
โดย
บ่คิดบ่ฮู้ว่าเพราะว่าลงทางมา
มันเฮาสิมาทำ
แม่เจ้าเฮือนเพิ่น
สบายดี
มันจะเป็นโตกันเนาะ
สบาย นี่ใครภรรยา
ในการมานี้
ภรรยาอ่ะ
ว้าภรรยางามมาเลย
กะเฮาก็ได้ตกลงกันเนาะ
<laughs> ขอบใจขอบใจ
ภรรยาลูกใหญ่งามมาเลยเนาะ
ตัวว่าแต่ละครอบครัวเนาะ
เออ
ให้ได้ 30 กิโลเนาะ
อยู่บนเย็นๆแม่นแวะมาทำบุญน้ำแล้วก็
เพิ่นมาทำบุญ
จะขั้นได้ขึ้นไปท่ามผักเห็นเพิ่นก่อนก็เลยแบบพอดีได้
เพื่อว่า เข้าจำนวนนี้เนาะ
ทำบุญนำกันกับ FC เนี่ยหลายๆคนเนาะ
เฮาก็
<laughs> เพิ่นมาทำบุญเพิ่นว่าเพิ่นสายบุญแล้วนี่
แม่ก็ เฮ็ดบุญหารายได้มื้อนี้เนาะ
เนาะ
หมักบุญแน่เด้แล้วก็มาแวะมาทำบุญจักหน่อยนึง
เพื่ออยาก ตรวจเองหรือว่า
โดย
แต่พอดีเพิ่นได้ลงไปกับ FC แน่เพราะว่า
เส้นทางของบ้านของพวกเราเลยเนาะ ให้มันสะอาดงามตา
เมื่อวานนี่ก็มีปัจจัยมาจะแบบว่าง่ายๆแบบตรงโดยตรงค่ะนะ
ในการถ้าว่าผู้ใดมา
อ๋
แบบ 400-500บ่หลายดอกแล้ว
เมา ก็ จะ
อโดยโดย
ก็แบ่งไปทำบุญ
ให้เรื่องมาก
โดยโดย
เพิ่นก็ว่า
เนาะ
อันนั้นแหละคือสายบุญแท้เนาะ
ก็จะให้ได้ 30 กิโลขึ้นไปเนาะ
เพิ่นให้มาแล้วแต่ว่า เพิ่นก็ว่าโอ้ส่วนใหญ่ทำบุญฮอด 100 200เพิ่นบอกเอ้า
ฮอด 50 โลให้ดีกว่านี้เนาะ ก็สั้นเลยถ้าว่า
ก็มีคนเฮาว่าได้มันได้แบบว่าเนาะกับบุญเพิ่นแบ่งมาให้
ผู้ใดอยู่บ้านในเรือนเนาะตอนนี้
แม
เนี่ยก็หลายแล้ว
่น
ก็ให้
เฮาน่ะ
แม่นแม่น
กระเพาะลงมาเลยก็ได้เนาะ
เอ้า
เพราะว่าทางคณะกรรมการเฮาก็
เพราะว่าได้มา 400-500 บางคนน่ะเฮ็ดจนเมื่อยก็บ่ได้ได้ได
การเขียนเรียบร้อยแล้ว
แม่นเจ้าเจ้า
อันนี้เพิ่นแบ่งมาเนาะเพิ่นแบ่งเฮาแบ่งทำบุญทำนี่ก็ถือว่าเป็นของเฮาคือเก่าเด้
เพื่อว่า ให้ทดแทนเนาะ
โดยโดยโดย
เนาะอันโตแบ่งไปน่ะก็ได้หลายคือเก่าได้คือเก่าแหละเพิ่นว่า
เพื่อว่า แต่ละครอบครัวครัว
โดย
เรื่องกับความสะอาดไล่ผู้ให้ฟังเนาะ
ว้าโตเจ้าสร้างบุญฮอดอัน 100 200เพิ่นบอกว่าเขาก็ท่วงได้ว่าร้อยหลาย
ผู้ใดบริจาคผู้ใดมาทานผู้ใด
อ๋อ
แต่ว่าเฮาคิดว่าเฮาได้หลายเด้เพราะว่าได้มาเพิ่นก็แบ่งมาซอยมา
โดย ก็เพราะว่าทางลุงใหญ่ช่วงนี้ก็บ่ได้ออกไปหาสาวใหญ่เพิ่นก็คิดว่า
แม่น
ในการบริการในตรงนี้เนาะเขากับมีใจผู้คนของชาวบ้านของเฮา
เห็นสาวใหญ่ลงคลิปหรือหยังเรื่อยอยู่เนาะ คือว่าไปทำบุญอยู่หั่นอยู่นี่โอ้ยเพิ่นว่าก็มื้อนี้ก็ได้เข้ามาทำบุญบ้านลุงใหญ่
เพื่อจะสร้างสาพัฒนาบ้านเมืองเนาะ
บ้านเฮาเนาะมื้อนี้
ถือว่าเข้ามาเข้าร่วม
ให้มันเจริญรุ่งเรืองแล้วก็
ทำบุญนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็โอ้ก็ต่อไปก็สาธุให้อยากได้
คาดหมาย
สาธุ
วัดแบบว่าเจริญเนี่ยได้หนึ่งเพราะ
แต่ว่า
เนา
ว่าเบิ่ง
จะ
กำลังสร้างกุฏน้ำเพิ่
ะ
เป็น
นเด้
โอ
ทางสู่กุศ
้สร้าง
แล้วก็พอดี
ลเนาะ
กุฏอยู่บ้านของสาวใหญ่เอง
อันนี้ก็
กุฏอยากให้อันครูบาเพิ่นอยู่เด้เ
จะว่าขอเรียกร้อง
โอ
พราะว่าครูบาเพิ่
น้ำ
้
นบ่อยู่คันบ่มีกุฏเด้แล้วเพิ่น
ทุกคน ชาวบ้านของ
โดย
มีครูบาเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นก็จะ
เฮา ให้มีความสามัคคี
อยู่สร้างสาไปนำแบบนี้หั้นเด้
ปรองดองกันเนาะ
โดยโดยโดย
ก็ม่วนมาองค์หนึ่งจังว่าหากุฏให้เพิ่นอยู่เด้แล้วก็เลย
ขายกันได้ จะต้อง มีความสามัคคี
อ๋อ
สาวใหญ่ก็เลยแบบว่า
กันจังได้เป็นอย่างกันเนาะ
แผ่บุญนำผู้ใดใจบุญนำหั้นเด้
ถ้าว่าเฮ็ดผู้เดียว
โดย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 
แล้วก็ผู้ใดให้มาเท่าใดก็แบ่งลงวัดแบบนี้หั้นนะ
มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ เป็นท่าน
เจ้าเจ้าเจ้า
อยากให้มันแล้วไว
จะเรียกห้องแล้วแต่ละ
เจ้า
แม่
ครอบแต่ละครัว
ๆแล้วก็เพิ่นก็ม
อนุโมทนาสาธุนำ
เนาะ ในการ
ี
พี่น้องเอ้ย
โลกการท่านนี้จะบวชให้ลูก 30 กิโลเลยว่ากันเนาะ
ผู้หนึ่งและอันนั้น ศรัทธาเนี่ยก็ได้ไปตั้ง 3ต้นผู้ใดเจ้าภาพเสา 3 ต้นผู้ใหญ่ก็
เป็นท่านว่าถ้าว่าผู้ใดมีบ้านมีเรือนก็
โดยโดย
ดีใจแบบว่าได้มาก็
ให้ป้าส่วนเด้อเด้อ
ไปให้เบิดเพิ่นว่าบุญก็คือบุญเบิดเลยหั้นนะ
โดยโดยโดย
แต่ตัวเพิ่นอันให้มาเนี่ยก็คือแบ่งไปแบบนี้นะคือความหมายตัวเพิ่นน่ะ
โดย
อันนี้ก็คือร่วมทำน้ำเฮานะอันนี้ก็คือเพิ่นเป็นเจ้าภาพก็คือไปมอบให้เพิ่นโลดหั้นนะ
โดยโดยแสดงว่า ตอนนี้สาวใหญ่นี่ ตอนนี้นั่นคือว่าสิบ่ได้คิดหยังแล้วเนาะคิดแต่บุญเนาะ
คิดได้ว่าเป็นบุญ
เพราะว่าเห็นสาวใหญ่เดินสายว่าเข้าวัดนั่นวัดนี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เข้ามาทางวัดบ้านลุงใหญ่
เขาก็ถามมา
<laughs> อนุโมทนา
บางทีเขาให้มากอะเป็นบุญได้เด้อแบบนี้เห็นได้บอกเขาเจ้าให้ได้
โดย โดยโดยโดย
คันว่าสิคิดยังคิดยังก็ยังบ่ทันคิดใน
ภายในบ้าน และก็
แม
ช่วงนี้ก็พัก่
ที่
นแม่นแม่น
เอาไว้ก่อนให้เป็น
คณะกรรมการที่
เอาไว้ก่อนเอาบุญเมียนก่อน
ทำบุญก่อนเนาะ
ตั้งเนาะ
ทำบุญทำบุญเพราะว่า
เอาบุญมาก่อน
แม่น
เวลานี้ก็บ่ายโมงสมควรแล้ว
ลุงใหญ่ก็สิเดินสายบุญก่อนช่วง
เพราะ
เนาะ
นี้นะ
ว่าเฮาลงไปแล้วมันบ่มีความจริงใจต่อ
ถ้าว่า กรรมการที่
แม
กันแต่ละคนน่ะ
ไม่
่นโดยโดยโดย
แล้วก็เลยเฮาแบบว่าเอาทางเป็นบุญกันแล้วกันแบบนี้หั้นนะ
ก็ไม่ จ้าเกียงเด้อ
โดยเอาบุญไว้ก่อน
เอาทางเป็นบุญแหละ ผู้ใดกันให้มากอะคือจะให้ทางใดทาง YouTube ก็แล้วแต่หรือว่าจะ
ตอนนี้ก็ 9 โมง 10 โมงมาแล้วเนาะก็
โดย
ให้
คน
โดยโดย
ทางโดยตรงทางสาวใหญ่ก็
ก็จะเริ่มมาเนาะ
โดย
คือร่วมทำนำกันหั้นนะ
เป็นท่านถ้าว่าอยู่ในหมู่บ้านในร่วม
โดย
คันว่าสาวใหญ่โตสาวใหญ่ต้มก็มันเป็นของสาวใหญ่เองอะนะความ
กับมันให้สักช่วงหัวข้างกันเนาะ
แม่นแม่นแบบว่าไผเฮ็ดหยังก็ได้อันนั้น
หมายหั้นนะ สาวใหญ่เฮ็ดดีเฮ็ดได้
ซั่นซะ
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าเฮาก็ฮู้จักแล้วเนาะ
แม่นผู้ใดแบบว่าเชื่อหรือบ่เชื่อก็แล้วแต่หั้นนะแต่ว่าเฮาเชื่
แม่นแม่นแต่เฮาเชื่อ
อใจเฮาเองเฮาเชื่อใจตัวเฮาเอง
อ๋อ โดยโดยโดยครับ
เพราะว่าเฮาสิให้คนอื่นมาเห็นบ่เห็นเนาะแต่ว่าเทวดาเพิ่นเห็นหั้นนะว่านี่
แม่น
แม่นแม่นอนุโมทนาสาธุกับลุงอันสาวใหญ่เพิ่นมื้อนี้เนาะ
ซะ ว่านี่ซะว่านี่ แม่นแต่
มื้อแลงสิได้มาเที่ยวอยู่บ่มื้อแลงนี่เนาะ
มาหลายผู้หลายคนอยู่บ่
มื้อแลงอาจจะบ่ได้มาเด้อเพราะว่าบ่
อ้าวสิได้กลับบ่
แม่น
อ้าวก็บ่ได้เบิ่งหมอลำเรื่อง
<laughs> บ่เคยมากลางคืนเด้เฮาบ่ได้มีไปทางไหนแบบบ่ได้ถ้าเฮาไปแบบว่ามีคนชวนไปบ่อิหยังมีเป็นกลุ่ม
<laughs> อ๋อแม่นแม่นแม่นโดยโดยโดย
อันนี้ก็จะประกาศ
เป็นหยังส่วนใหญ่บ่ค่อยมีหมู่ไปทางนี้ดอกด้าน
แจ้ง
อ๋อ
นี้กลางค่ำกลางคืนหั้นนะ
เนาะ
โดยโดยโดย
กรรมการ
เพราะว่า
โดย
ที่จะให้เนาะ
เฮาก็เลย มาเอากลางเว้นเอาแบบนี้เด้
แม่ผู้ เนาะ แม่ผู้
เจ้า
จ้ะ
จานเตี้ยเนาะเป็นหัวหน้า
ก็ถือว่าส่ำนี้แหล้วเนาะบอกก็ดี
โดย
สองนางสองมณี
<laughs> เดี๋ยวก็จะเพราะว่าหมู่ถ่าเนี่ยอยู่นะมากับหมู่
อ๋อ โ
บ่มาคนเดียวก็ชวนหมู่มาสักหน่อยหนึ่ง
อ
ก็เลยมาคน้หนึ่ง
โดยเอาจังสั้นก็มีแต่ ขอโมทนาสาธุเนาะให้สาวใหญ่ได้บุญนำกันหลายๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาแบบมาทำบุญบ้านลุงใหญ่เนาะ
โดยสาธุสาใหญ่ก็ดีใจนำมื้อนี้ค่ะ
ก็ให้ชีวิตของสาวใหญ่นี่ดีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะให้พบแต่สิ่งดีๆพี่น้องเอ้ยเพิ่น
สาธุ สาธุสาธุ
โดยตอนนี้ก็ FC เนาะถ้าว่าอยากซอยเหลือทั้งเพิ่นหรือว่า ไปทำบุญร่วมเพิ่น
ทางวัดเพิ่นแน่เนาะนำเพิ่นโดยช่วยเพิ่นแน่
วัดของสาวใหญ่
เพิ่นก็อยากให้แล้วไวๆอยากได้ครูบาอยู่ในวัดเด้อยากให้แบบเพิ่นให้อยากให้ครูบา
โอ้โดย
หลายปีแล้วเนาะมี
อยากเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เฮาก็มาอยู่บ้านแหละรู้สึกว่าวัดบ้านนั่นอันส่วนใหญ่มันยังห่างๆอะนะ
โดย
ถ้าว่าแบบว่าคิดแต่ว่าอยากได้หั้นนะให้มันครู้บาเพิ่นอยู่นำก็ซอยสร้างขึ้นแล้วก็เฮาก็ดี่ใจอะเด้
เจา แม นแม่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 น
แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วเฮ็ดหยังก็เอิ้นว่าไม่ออกง่ายไม่ออกง่ายคือว่าแบบว่าได้แล้วก็แล่นลงไปเถอะเด้
เนาะ โอ
ผู้ใดซอยมาแล้วก็แล่นลงไปเลยแบบนี้เด้
้ โดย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 
ซอยมา 400 500ก็แบ่งไปโลดบัดหนึ่งนะ
โดยโดย
เฮาก็ดีใจเด้
เนาะ
อยากให้มันแล้วอยากให้มันได้เด้
ก็ ขอให้ได้บุญกุศลหลายๆเนาะ
โดย
ให้ชีวิตรุ่งเรืองอยู่ดีมีแฮงสาวใหญ่เนาะ ก็มีแต่จะว่าสิไปส่งสาวใหญ่เลย
ขอบใจหลายๆดีใจ
โดยขนาดย่างมากกันยังพาเพิ่นย่างมากพี่น้องสิย่างไปส่งเพิ่น
ยังไปส่งอีกได้ตอนนี้นะเด้อ
ฮอดหัน พี่น้องย่างไปส่งอีกนะ
ว้าเห็นลุงใหญ่งามอะไรอันนี้ค่ะ
บ่มีหยังให้ นี่แต่คำขอบคุณขอบใจแล้วเนาะ
โดยโอ้ย
ขอบอกขอบใจหลายๆเนาะสาวใหญ่เนาะ
ไปสักใหญ่มีคู่แล้ว
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ไปไปไป
ไปอยากได้คู่ด้วยเพิ่น
โดยเอาตัวนั้นวางเม่นก่อนเนาะ
อันนี้จะยังไปส่งเนาะ
โดยย่างไปส่งสาวใหญ่ก่อน
ได้ลุงใหญ่ได้ยังมาส่งเลย
โดยอังสั้นก็มีแต่สิขอลาเนาะสาวใหญ่เนาะอยู่ดีมีเฮง
ขอลาแล้วมาลากันอยู่วัดอ่ะ
เจ้า ลา FC เพราะว่า
ไป สบายดี
สบายดีสบายดีจ้ะ